เพื่อนๆขอมานะคะ สอง เอ็กซ์ แอล คอปาดแขนเลยนะคะ สอง เอ็กซ์ แอล อก สี่สิบสอง นิ้ว อกจริงประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด นะคะ อกจริง มาทำกันเลยค่ะ ตีเป็นเส้นกลางหน้าเลยนะคะ จากริมบนลงมาประมาณ สิบ เซนนะคะ เป็นเส้นคอ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ ยาวหน้า สามสิบแปด จากเส้นคอนะคะ วัดลงมา สามสิบแปด เซน เป็นเส้นเอวค่ะ แบ่งครึ่ง สิบเก้า เซน เป็นเส้นอก แบ่งครึ่ง เก้า เซนครึ่ง เป็นบ่าหน้านะคะ ได้แล้วตีเส้นค่ะ บ่าหน้า รอบอก เส้นเอว จากเส้นเอวนะคะ จากเส้นเอววัดลงมา ยี่สิบ เซน เป็นสะโพกใหญ่ค่ะ ตีมาเลยค่ะ เส้นสะโพกใหญ่ เราหาคอนะคะ จากปุ่มคอวัดเข้ามา หก เซนครึ่ง หก เซนครึ่ง ตีขึ้นมา เจ็ด เซน เจ็ด เซนแบ่งครึ่ง สาม เซนครึ่ง สาม เซนครึ่ง ตีมาค่ะ ไหล่ สี่สิบสอง แบ่งครึ่ง ยี่สิบเอ็ด นะคะ จากจุดนี้วัดเข้ามาค่ะ ได้แล้วตีเส้นไหล่เลยค่ะ เราหารอบอกนะคะ รอบอก เก้าสิบหก บวก บวกหลวมนี่ตั้งแต่ สิบเซน สิบสองเซน ถึง สิบห้าเซนได้เลยนะคะ ถ้าชอบหลวม ถ้าไซส์เล็กๆก็บวกสิบนะคะ อันนี้ สอง เอ็กซ์ แอล บวกสัก สิบสอง ได้ ร้อยแปด หารสี่นะคะ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ทำหน้าหลังเท่ากันค่ะ แขนเลยนะคะ ทำหน้าหลังเท่ากัน วัดมาค่ะ ยี่สิบเจ็ด ดูในส่วนของสะโพก สะโพก ร้อยสี่ บวกหลวม สิบนะคะ ถ้ารอบอก บวก สิบสอง สะโพก บวกสิบ ถ้ารอบอก บวกสิบ สะโพก บวกแปดนะคะ ลดตามสัดส่วน ถ้าแบบเล็กเลย อย่างไซส์ S ไซส์ M ไม่ชอบแบบใหญ่นะคะ จะบวกหก ก็ได้นะคะ แบบเล็กๆเลย แต่อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ บวก บวกตามสัดส่วน ได้ร้อยสิบสี่ หารสี่ ยี่สิบแปดครึ่ง จากจุดนี้วัดมาค่ะ ยี่สิบแปดครึ่ง ทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ ได้แล้วตีเส้นข้างเลยค่ะ เสื้อยาวแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ จะเส้นสะโพก ขึ้นหนึ่งเซน สอง เอ็กซ์ แอล มีหน้าอกแล้วนะคะ ลง หนึ่งเซน เพื่อไม่ให้เสื้อเต๋อๆนะคะ ความยาวเสื้อแล้วแต่ความต้องการเลยนะคะ อันนี้ลงหนึ่งเซน ครึ่งหนึ่งเซน ได้ในจุดนี้ เรามาดูในส่วนของแขน แขนเลยนะคะ จากจุดนี้ตีมาเลยค่ะ ตีตรงๆเลยมาเลยนะคะ จากปลายไหล่นี่นะคะ เราวัดลงมาสิบสองเซน จากจุดปลายไหล่นะคะสิบสองเซน เราทำแขนเลยอยู่ที่สิบสองเซน จากเส้นอกนะคะลง ลงประมาณ สองสาม เซนเนี่ยแหละค่ะ ลงสองเซนครึ่ง ตีตรงๆมาค่ะ ถ้าแบบเนี้ยเขาจะชี้เกินไปนะคะ จะไม่สวยจะชี้ ถ้าเป็นงานขายที่เย็บง่ายๆเขาจะไม่ลงมากนะคะประมาณหนึ่งเซน ก็จะพับ ง่ายนะคะเพราะว่าเขาไม่สอบเท่าไหร่ แต่ตามแบบเนี่ยเราจะสอบลงมาประมาณสามเซนนะคะ จากจุดนี้นะคะสามเซน จะให้แขนเขาสอบนิดนึง ประมาณนี้ จากจุดนี้นะคะ สามเซน เรามนเขานิดนึง ไม่ให้เขาแบบหักหัก ให้เขาแบบมนมน เป็นของผู้หญิงนะคะ เข้าเอว หนึ่งเซน ในส่วนตรงเนี้ย เขาตรงเกินไป ให้เขาหวานนิดนึงนะคะ ใช้ไม้ แต่งช่วยนะคะ ให้เขานิดนึงให้เขาหวาน มาจุดนี้เลยค่ะ เข้าเอวหนึ่งเซน ได้แล้วลงมานี่เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ โค้งแค่นี้พับได้นะคะ พับได้ ดูในส่วนของคอ ถ้าตามแบบ ประมาณสามเซนไม่ลึก ถ้าไซส์ใหญ่ สี่เซนห้าเซนได้นะคะ ไซส์ใหญ่จะมีหน้าอก ถ้าตื้นๆเนี่ย เขาจะดูแบบตันๆนะคะถ้าลงมานิดนึงห้าเซนได้นะคะไซส์ใหญ่ อันนี้สามเซน จากข้างคอ เข้ามาเจ็ดเซน ถ้าไม่ชอบ กว้าง หกเซนก็ได้นะคะคอปาด อันนี้อยู่ที่เจ็ดเซนนะคะจากจุดนี้เจ็ดเซน ได้ในส่วนนี้ทำชิ้นหลังก่อนค่ะ ตีมาเลยค่ะเส้นคอ บ่าหลัง รอบอก เส้นเอว สะโพกใหญ่ ได้แล้วตีเส้น กลางหลังเลยค่ะ จากเส้นคอนะคะ เราวัดขึ้น ห้าเซน ห้าเซน ได้แล้วตีออกมาค่ะเป็นเส้นไหล่ ไหล่สี่สิบสอง ครึ่งหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด จากจุดนี้นะคะวัดมาค่ะ ยี่สิบเอ็ด จากจุดนี้นะคะเราวัดเข้า เจ็ดเซน ตีขึ้น ในส่วนนี้เราตีขึ้นได้เซนครึ่งสองเซนสองเซนครึ่งเลยนะคะ เราดูให้เขาแบบ รับๆกัน สามารถขึ้นได้เลย ตีเลยมาเลยค่ะเป็นแขนเลย จากปลายไหล่นะคะเราทำแขนเลย สิบสองเซน จากปลายไหล่นะคะ วัดมาค่ะ สิบสองเซน รอบอก ยี่สิบเจ็ดนะคะ ทำหน้าหลังเท่ากัน วัดมาเลยค่ะ ยี่สิบเจ็ด ดูในส่วนของสะโพก ยี่สิบแปดครึ่ง วัดมาเลยค่ะยี่สิบแปดครึ่ง ได้แล้วเราตีเส้นข้างเลยค่ะ ด้านข้างขึ้นหนึ่งเซนนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องก็ได้ค่ะ เข้าหนึ่งเซน ถ้าชิ้นหน้าเข้าชิ้นหลังก็ต้องเข้านะคะ แขน ลงมาสองเซนครึ่ง ลงเท่ากันค่ะสองเซนครึ่ง จากจุดนี้นะคะตีมาเลยค่ะ เราจะกดแขนลงนะคะสามเซน เท่ากับด้านหน้านะคะ เราไม่เอาชี้ๆแบบนี้นะคะ โค้งค่ะ มาที่จุดนี้เลยค่ะ เราดูในจุดของปลายไหล่นะคะ ชิ้นหลัง ปลายไหล่ชิ้นหน้า ถ้าเราจะดูว่าเสื้อไม่หงายหลังนะคะ ชิ้นหน้าต้องต่ำกว่าชิ้นหลัง อันนี้นะคะชิ้นหน้า จะประมาณนี้ ชิ้นหลังสูงกว่าประมาณสองเซน อย่างนี้ก็ไม่หงายหลังแล้วนะคะ ชิ้นหน้าต่ำกว่าชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังให้สูงกว่า ได้ในส่วนนี้ เรามาดูคอกันค่ะ ตัดแยกก่อนนะคะ คอด้านหน้า ปิดหนึ่งเซน อกห่าง ยี่สิบ ครึ่งหนึ่ง สิบเซนนะคะ ตีมาที่ปุ่มคอเลยค่ะ เราจะปิดคอไปที่หนึ่งเซน จากจุดนี้นะคะ เราปิดมาฝั่งนี้นะคะ เราไม่ปิดมาฝั่งกลางหน้านะคะเพราะเราจะปิดฝั่งนี้เพื่อเราจะดึงเส้นนี้ให้เขาตึงไม่ให้เขาเหลือ ปิดตายเลยค่ะ ปิดแค่นี้วางได้นะคะ วางได้เลย ทบ ทบหน้านะคะ ทบหน้าทบหลัง สวมหัวได้เลยนะคะ ได้แล้วเราแต่งคอนิดนึงค่ะ ถ้าเป็นคอส่วนมากเราจะกดลงครึ่งเซน แต่เรามองในงานตัวนี้นะคะ เขาแบบเขาไม่ชี้เขาไม่ชี้ขึ้น เขาออกแบบได้จังหวะที่สวยแล้วนะคะ เราไม่ต้องกดก็ได้นะคะคือ ที่เรากดคือ เราเจอแบบชี้ๆเราเลยต้องกดนะคะอันนี้ อันนี้เขาได้แบบจังหวะสวยแล้วนะคะ ชิ้นหลัง กดคอส่วนมากกดแต่กดเฉพาะชิ้นหน้านะคะชิ้นหลังไม่กด อันนี้เราเช็คนิดนึง บางทีเขาจะหาย แต่งนิดนึงนะคะเขาหายไปหน่อยนึง คอหลัง ออกปัดปาดนะคะ จาก ลงมาประมาณสองเซนครึ่ง เราจะต้องปิดไหม เขาเขาก็กว้างอยู่นะคะ ถ้าเราจะปิด ปิดแค่ครึ่งเซนพอค่ะ เล็มเขานิดนึง ลองวัดรอบคอดูนะคะ ว่าได้หกสิบเซนไหม เขาถึงจะสวมลงนะคะ ชิ้นหลังสิบห้า วัดรอบคอตั้งสายวัดนะคะ สามสิบเอ็ด ได้หกสิบสองสวมลงแล้วนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆขอมาอกสี่สิบสอง ขอปาดแขนเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ